ครับพี่น้อง เส้นนัดพอแล้วเส้นนัดพอแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว มา โอ้โหเรียบร้อย นี่มาแล้วมาแล้ว โอ้โห สามตัวใหญ่สี่ตัวน้อยนะครับ อ๋อ เส้นนาตีได้ตัวนี้2 4 6 8 10ตัวพอดีนะครับ อ๋อมาหนักมาหนัก สวัสดีครับ อันนี้ก็พอผมกับพี่น้องบ่าวนุอิสานพาทัวร์ มื้อนี้นะครับเกี่ยวขอหน้าเชียนัดพี่น้อง พาพี่น้องมาตีหนู เบิ่งเบิ่งบรรยากาศ หุ่นเซียนวัด ยืนกอดเอิกมาดเจ้ยได้หนูโกแวน เซียนแคปพี่น้องเซียนแคป รถเกี่ยวกับยอนเขาไม่เลยครับ หนูมีว่ามีท่านได้รู้นะครับ พี่น้องเส้นนัดพอรู้แล้วครับครับพี่น้อง เส้นนัดพอแล้วเส้นนัดพอแล้ว พี่น้อง เอาละเส้นนัดพอแล้ว เส้นหัว เอาแล้วเอาแล้ว มา ยี่เซ่ พูดเลย
บักหลายตัวแม่มันแล่นออกมาไหม ตัวใหญ่เลยตัว
นี่ปลาเขานี่ตัวนึง โอ้โหเรียบร้อย หยิบเพี้ยวางไหม อันนี้มาแล้วมาแล้ว โอ้โห ลงมาหอดกับมันเลยนะครับ เตะมาเขาเลยอันนี้กี่ไหม อ๋อ เจ้านั่นก็มาเหรอ ตัวไงพี่น้องโทษนะ นี่ บ้าตัวนู้น มาหอดพอดีนะครับ มาหอดกับท่านกินพอดี เมื่อกี้นะครับจัดไปแล้ว4 ตัว ลุยต่อครับลุยต่อ ให้เดี๋ยวนะครับหนู4 ตัวเหลือหน้าอีกอยู่ อะไรเป็นให้กับประมาณอยู่4ให้นะครับเหลืออีก4ให้ มาติดตามเบิ่งว่าจะได้จักตัว หนูก็ใกล้สิเริ่มออกกันนะครับ เมื่อกี้ซุ่มรถเกี่ยวก็เห็นอยู่ครับตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเหลือหน่อยลงครับมันก็สิเริ่มออกเรื่อยๆนะครับบ้าน2คู่สุดท้าย พอหนูแล้วพี่น้องพอหนูแล้ว นี่ เรียบร้อย แต้มที่หาครับ เส้นมอดราไม่หนูนะครับ มันจะใช่ก็หนู เส้นมอดว่าเห็นหนูตัวนึงอยู่ป่ะ นี่ไม่หมด เสียป่ะ นี่คู่นี่ละหนู
ฮะ
คู่นี่ละ
อะไรก่อน
หนูตัวมันเจ้าเตียนจะเห็นยืนบ่
เห็นแล้วตัวนี้ไม่ใช่ไปไหน
มันหมุนอยู่หันละ
ทำได้
ว้า ฝีมือเหรอวะ นี่บอกตัวไง
นี่มันก็เด็ดนี่ เลี้ยงควบกว่านึงเนาะ
นี่ยัง
ว่าแมวคักเด้อว่ะเรียนก่อนเห็นโนโตเนาะ
โชั่วนะ
ว่าหนูอยู่อากาศว่ารถดีว่ะ
คือฝีมือ เซียนหมอดตัวหนึ่งนะครับเซียนหมอดตัวนึง กำลังครับทางพุ่นกำลังมั่นกันเลยนะครับหัวหน้าทางพุ่น เซียนหมอดเซียนนัดนะครับ พุ่นดึกกันที่พุ่น มารู้นะครับว่าได้บ่ เฮาอยู่ถ่ายหน้านะครับ คนเดียวโดดๆ ครับช่วงนี้กับทางบ่าวนุนะครับหนูบออกเลยครับออกข้างเส้นแคบกับเส้นหนักใช่ไหมครับ มาตายเนี่ย โอ้ตัวหนูไหมเส้นมอนเดี๋ยวตัวหนึ่ง ครับพี่น้อง คว้างเทิงนะครับ จัดมาอีก3ตัวใหญ่4ตัวน้อยนะครับ อ๋อตัวหนูไหม เบิ้ง ไงฮักลีได้นี่ว่าแปรโลนมาครับนี่
ตัวนี้นะเรียน
ธรรมชาติครับดูธรรมชาติไงครับ เส้นนาตีได้ตัวนี้โอ๊ตแปรโลนนะครับ เพิ่งพี่น้องผลงานนะครับร่วมเบิด น้อง ร่วมเบิดนะครับ นะ2ให้นะครับ2 4 6 8 10ตัวพอดีนะครับ ก็มาหนักมาหนัก ไม่อยากว่าดอก เหลืออีกไรครับคุณเหลืออีก2ให้นะครับ รอลุ่นเบิ่งจะได้อีกวะ